สวัสดีค่ะเจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ ตอนนี้คุณพิงก็มา ที่ งาน Whiskey Messe นะคะ มากันกับคุณคุนี้นะคะ แล้วก็จะไปเจอเพื่อนของคุณคุนี้นิชิกาวะสั่งข้างในค่ะ ไปกันค่ะ เรามากันทุกปีค่ะ บริเวณทางเข้าไปในงานนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ แล้วก็มีเสียงจักจั่น ใกล้จะหมดหน้าร้อนแล้วค่ะ เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ร่มรื่นมากเลยอ่ะ สวยงามมากค่ะทุกๆคน ไปกันค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ ความร่มรื่นของเกียวโต เสียงจักจั่นค่ะกำลังมองหาว่าอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ต้นไหนเนาะจักจั่นประเทศญี่ปุ่นตัวใหญ่มากค่ะ หาจักจั่น จะเข้าไปข้างในแล้วล่ะค่ะ เรากำลังจะเข้าไปในงานนะคะ Whiskey Messe ค่ะ in Kyoto 2025 เข้าไปข้างในกันค่ะ เย็นมากเลยเมื่อกี้ร้อนมาก โอ้คนเรียงแถวเยอะมากเลยค่ะทุกคน
どうぞいってらっしゃいませ。
คนเยอะมากเลยค่ะ โอ้ my god คนเยอะมาก ตั๋วสแกนเข้างานนะคะ คนเยอะมากเลย เราต้องขึ้นไปชั้น3อีกนะคะทุกๆคน คนเยอะมาก แล้วก็จะมีสตาฟ เราเข้ามาขึ้นมาชั้น3ค่ะ เข้ามาในงานแล้วนะคะ เอ้ายี่นี่ย้อย คนเยอะมากเลยค่ะ มีเหล้าวิสกี้ให้ชิมนะคะ ถ้าถูกใจก็ซื้อกลับบ้าน แล้วก็ถูกกว่าที่ อยู่ข้างในค่ะ คนเยอะมาก ไฮเนเกน です。 เรามาแวะซุ้มไฮเนเก้นนะคะ 300 เยน ยาวเลยค่ะจ้า ไฮเนเก้นค่ะ มา 乾杯 นะคะ 乾杯
ドンフリオいいな。ドンフリオだね。酒場もあったし。ドンフリオのブランコもある。
ไฮเนเก้นไม่ได้ดื่มนานมากค่ะ ดื่มที่เมืองไทย
2022年にはウイスキーマガジン認定のゴールドウイスキーを受賞し、日本人として5人目のウイスキー殿堂入りを果たされました。次に伊藤社長のご紹介をさせていただきます。
งานใหญ่มากค่ะ เรามาแวะซุ้มนี้นะคะ
これ初めてです、飲むの。
เดี๋ยวเราจะชิมกันละค่ะ เราชิมได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเป็นเบียร์เราซื้อค่ะ คือเราชิมถ้าเราถูกใจเราก็ซื้อกลับบ้านค่ะ จะได้ราคาถูกมากนะคะ เรามาชิมกันนะคะ
すごい匂い。
อ่า
種類の我々の熟成年数、酵母の違い、発酵、蒸留の違い、いろんなパターンの中から7樽を準備したんですが、その中から
どうですか？
ピリピリ感も全然ないですね。
今日こちら有料ではございますが、あちらのブースで
เดี๋ยวคุณพิงค์จะชิมแล้วค่ะ
がやっぱり一つ一つこう樽をポテンシャルを見るんです。
ตอนนี้เราแวะแจ็คแดเนียลซุ้มยาวมาเลยนะคะ
その時に、この樽すごいポテンシャルが高いなと思ったものだけ混ぜずに、こう樽を寝かしてるウェアハウスのこう上段にこれを保存するんです。で、テネシー州ってこう、どうぞコーラです。
นี้ไม่มีขายค่ะ คุณมิ้งสั่ง ผสมโค้กค่ะありがとうございます少々お待ちください
テネシー州ってすごい寒暖差が激しいんですね。スコットランドって30 年とかいろいろあると。
ขอบคุณพิงค่ะ
これ美味しいわ。
อร่อยมากค่ะแซ่บค่ะ
お出しした
アイスランド、ジャーマン。
โอเค
これはこれでまた違う
From Iceland and German. Oh.
私たちは
อ่าฮะ
キリン側はリカマンさんこれ選ぶのかなと思いながら、リカマンさんの中にもチームの方たちもいたので、人によっては別のものを迷っている方がいらっしゃいましたけど、ただ最終的にやはりこの熟成感であったり
มาชิมตรงนี้ค่ะ เรามาแวะตรงนี้แล้วนะคะ
でマイク。
この色がなんでついてるんですか？
อ๋อมีสีด้วยค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ของคุณนี้ดื่มนะคะ ตัวนี้คือของคุณพิงค์ดื่มตัวนี้นะคะ
持ってくれた。これ見てみよう。
โอ้ nice smell. เรามาแวะซุ้มของ วิสกี้ของญี่ปุ่นนะคะ
どうぞぜひお取りください。
แล้วเราก็จะไปทานเนื้อกันค่ะ
これを楽しむ、ウイスキーを味をじゃないんだけ
どうですか
楽しむような、そんな親父とか
เรามาสั่งแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะ คนเยอะมาก
はい、ありがとうございます。
รอคิวสั่งแฮมเบอร์เกอร์นะคะ คนเยอะมาก คุณพิงสั่งตัวนี้นะคะ แล้วคุณคนนี้ สั่งตัวนี้ค่ะ ภายใน งานไม่ใช่มีแค่วิสกี้นะคะ มีอาหารเครื่องดื่มมีอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ คนเยอะแยะมากเลย รอค่ะได้หมายเลข56ค่ะ คนรอเยอะมาก น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
はい。
かわいい。ありがとうございます。いただきます。
ぜひご
ได้แล้วค่ะ ของคุณพิงค์นะคะ แล้วก็จะมีเบียร์แล้วก็เฟรนช์ฟราย ก็คือมันไม่มีที่มากมายแล้วค่ะ <laughs> กินแบบลำบากมากค่ะ คุณคนนี้ก็ยืนกินนะโดเดสกา Have this one here. เออ ของคุณพิงค์ค่ะ
どちらかお願いします。香りは次、青ということです。
青ですね。わかりました。では、正解を発表します。第2回戦、どっちがグレンリベット12年は、正解は青。おめでとうございます。
มาเจอน้องนะคะ มาเจอน้องที่เราไปดื่มที่ร้านนะคะ โอเค ตอนนี้กำลังจะดูค่ะ 久しぶりです
いやー、ご無沙汰してます。ありがとうございます。
เรามาแวะกินเนสนะคะ แล้วก็เราจะมาเลือกว่ากินเนสมีภาพให้เราเลือกแล้วก็จะออกมาหน้าเบียร์ค่ะทุกๆคนอ๋อคาวาอี้หวะ
こんなんあるね、こんなんあるね。
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
200円。
เดี๋ยวเราเลือกแล้วก็เราก็จะดูว่ามันเบียร์จะออกหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ โอเค เอาเบียร์มาลงนะคะ
これはですね、中に食べれるインクが入ってるんですよ。それでやってるんですけど、
Amazing มากเลยค่ะ Amazing
ただこれ自体に、例えば、
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
顔写真とかお店のロゴとかを Wi-Fi でつなぐことができるんですよ。
มีรูปภาพไม่เลือกเยอะมากมายเลยค่ะ
プリンター的に。
ออกมาแล้วค่ะ เป็นเขา
これも
วันนี้เป็นงานของวันนี้นะคะ
今日作ったハンコなんですけど、ネットでつなげて、それを新しく作ることができる。
Guinness Whiskey Messe 2025 ค่ะ
すると汎用性の高い
ว้าว
プリンター機。あ、もちろんです、もちろんです。よろしかったら。
มาค่ะทุกคนมาคำปายกัน น่าเสียดายมากเลยมาดื่มนี่ค่ะ ว้าวโอชิ
ダブリンは来ない。
อ่า so Guinness の店โอ้ยเอามาได้ยังมีค่ะยังมีอยู่เจอนิชิกาวาซังแล้วค่ะนิชิกาวาซังเย้ทุกคนเริ่มเมาแล้วนะคะ ทุกคนเมาแล้วค่ะอ่ะทุกคนเราออกค่ะทุกคนเราออกมาเจอเพื่อนของคุณคุณนี้ you have to say hi and happy เพื่อนของคุณคุณนี้ที่ทำงาน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องคุณพิงด้วยนะคะพิงคุณพิง Japan よろしくお願いします。